ทุกคนเคยคิดว่าม็อบใน Minecraft มันดูธรรมดาน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่าครับ ธรรมดา ธรรมดา เฉยๆอะ และวันนี้พวกเราทั้งสามคนจะมาเปลี่ยนพวกมันให้เป็นแบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ พวกเราจะสามารถจบเกมได้หรือไม่ ไปรับชมกันเลย มามามา
ปึ๊บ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 ครับครับทุกคน
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย เอ้ย กูกดอะไรเนี่ย record ปะเนี่ย โอเค record นะ record
record
record shop
จะตอนกลางคืนแล้ว
เราจะออกไปผจญโลกกันไหม
ปะ
เฮ้ยวินออกมาดูนี่เฮ้ยมาแล้ววินไอ้
เฮ้ยอะไรอะไร
อะไรอ่ะ
ลงหุ่นโอ๊ย
เฮ้ยมันยิงใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
โอ๊ยเต่า
เฮ้ย
เดี๋ยวลาวาคืออะไรเมื่อกี้
what อะไรคือลาวาอะไรลาวาอะไร
เออ
เขาหลุม เขาหลุม
เข้าหลุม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 ไปหลุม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 
เขาหลุมมาเขาหลุมมาเขาหลุมมาปิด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  ไอวิน ไอวินน่ะ วินวินวิน
เออช่างวินก่อนไม่เป็นไรหรอกวินวิน Enderman
เออ Enderman ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอก
วินซอมบี้ตีมันมันตีมันตีมันตีมัน
เฮ้ยซอมบี้ มันถืออะไรน่ะมึงมันไว
โคตร
มันไว
อะไรอะอยากรู้อยากเห็น
โอ้โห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 กูหากูไป
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเอาโพสเอาโพสเอาโพสโน่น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 
ไหน เฮ้ย
ไปก่อนไปก่อนอยู่อยู่นี่ก่อนคืนนี้อยู่นี่ก่อน
ต้องยึดอ่ะยึดยึดมันยึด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 
ยึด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 เก็ตถือแกตลิ่งเฮ้ย what the fuck what the
เฮ้ย
เจ็ดลิง
ตัวนึง
enchant เหรอ enchanted เหรอฮะ
ไม่ไม่ขอร้องโอ้ย
ว้า <laughs> อ่ะครับเมื่อกี้เราก็เพิ่งเปิดคลิปกันนะฮะ เรามาเริ่มตัดไม้กันก่อนดีกว่า
แต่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 
แล้วแล้วแล้ว โอเคพร้อม
เสร็จยังเสร็จยังไปแล้วมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วฮัลโหล
ไม่ทัน
ทาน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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
<laughs> ไม่ทัน ปะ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 
อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังตะกี้เราไปข้างหน้ามาทางนี้บ้าง
ไอ้ difficulty ที่มันขึ้นที่มันขึ้นมุมมุมซ้ายคืออะไรวะ
วิปลา
ซ้ายคือนี่ยิ่งเราเล่นนานเท่าไหร่ใช่ไหมมันก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆก็คือเราต้องรีบจบก่อนที่มันจะแบบแม็กซ์ที่ยี่สิบอ่ะ
โอ้
มันจะยากได้สักแค่ไหนกันเชียววะเต่ามันจะพุ่งมากัดเราได้ปะแบบ
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่มอดอันนั้นอะไอ้
<laughs>
impossible difficulty อ่ะ
มึงก็ระแวงเกินอันเนี้ย พี ที เอส ดี แล้ว
เออ
เกาะนี้มีอะไร
เฮ้ยกูว่าคืนนี้เราอยู่นี่ก่อนไหม
เกาะนู้นเหรอ
เออเพื่อความปลอดภัยปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย
โอเว่นหมูหมูหมู
เรียบร้อยครับอุ้ยอาหาร
มีเหล็กอยู่แปดก้อนอะโลคนละคนละอันไป
โอเค
เดี๋ยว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 วินวินกลับมานี่ดิ
เฮ้ยซอมบี้
ไหน
ยังไงจ๊ะ
มึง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 วางกล่องอย่างนี้เหรอ
ทำไมอะสวยออก
กล่องนี้มันวางไม่ได้
โอ้ยหนอชีวิตกู
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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 
ไม่มีตัวอะไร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 ตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรมาแป๊บนึง
โอเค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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเออ
นี่กันขวาน
เอ้ามันโยนยาได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย วินวินไปวิน
ไม่ได้โย
น่าตูดูเตียง ดูเตียงที่มันลอย
มันกูตายคนเดียวอ่ะ
ดูเตียงที่มันลอยเนี่ย เอามึงทำทางให้มันดีๆหน่อยได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮียวินไปไป
เฮ้ยโอเว่น
ตามมาตามมาตามมาเออ จะ save ใหม่กันแล้วใช่ไหม
อ่าครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาเล่นอ่า mod ใหม่กันนะฮะ
โอเคครับ
mod
อ่าโอเคครับผมก็สำหรับคุณ คอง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 
อยู่อยู่อยู่
ตอนนี้บ้านเราอยู่
บักดิบัก
อยู่อยู่อยู่
นี่เหรอ
อ้อ
เก็บเก็บเก็บช่วยกันเก็บเดี๋ยวค่อยใส่กล่อง
อ้อ ยิงหมู่บ้าน
โอ้โห
หมู่บ้านโอเค
เฮ้ยไปไปไปโอเคจบจบจบ
เสร็จ
มาสร้างบ้านเลยสร้างบ้านเลย
นี่ตรงนี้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 นี่ตรงตรงที่กูอยู่เนี่ยอุ้ยสวยมาก
ผมเก็บอาหารก่อน
ในนี้น่าจะมีลาวาชัวร์ แยกกันหาแยกกันหาลาวาหน่อย
โอเคโอเค
หาลาวาเจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอใช่ไหมกลับมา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 ดึกแล้ว
เจอเหรอ
หาไม่เจอไม่เป็นไรกลับมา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 
ยังไม่ดึกยังไม่ดึกเลยนู่นปราสาทนู่นอ่ะไปอ๋อ
จะมืดแล้วไม่ไม่ไป
ไปไปเหรอ
กลับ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 นัดกลับมา เฮ้ยทำไมตรงนี้มีไฟวะ
แล้วก็ฟุบ
ดังดอกไม
อ้าว้
อย่าบอกนะ
จริงด้วย
อย่าบอกนะว่าเราเดินผ่านมาตลอดเลยอ่ะ
เอา
ก็คือเราเดินไปตรงนู้นใช่ไหม แล้วมันอยู่นี่
แล้วเราแยกกันไปสามมุม เพื่อมาจบตรงนี้
เออไอห่าเอ้ย
อุ้ย save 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 save
save save save save
ปะ
พร้อมนะ
พร้อม
ไม่มีกล่องให้เลยเหรอ
let's go แห่งความ
ไปไหนอ่ะ ดีนะที่มีแค่นี้
กู
เออ
กูเห็นมึงหย่อนลงไปกูแบบ
แห่งความสะ
โอ้มีต่ออีกเหรอ
วันนี
เอ้เว่น
ฉันทรมาเฮ้ยเฮียเพชร
เฮ้ย
what the
เฮ้ย
fuck what the fuck อย่า ขึ้นเลือด
<laughs> ชิบหายแล้ววินวินมันบินได้วิน
อ๋อตีหมูอื่นอีก
เฮ้ยมันบินแล้วไอ้ชิบมันบิน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เฮียโอ้ยมึงก็โอเวน
ช่วยขอโทษขอโทษ
<laughs>
เอาไปที่รอบนี้มันไกลวะ
อยู่ที่ดวงล้วนๆ
ถ้าต้องจบเกมนี่คือแบบ อยู่ไกลตลอด
ตอนไม่จบอ่ะ
ว้าย
เฮ้ย
ไป
เอาเดี๋ยว
กู
มันโดโดนตีได้ไงอ่ะ
กูบินมา
เดี๋ยว วิ่ง
มึงเห็นไหมนะโอเว่น
เฮ้ยมันบินมาจริง เฮีย ช่วยด้วยโอ้
มาอีกตัวมาอีกตัว
ช่วยด้วยโอเค
กูบินมา
What the fuck เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วป่า
เจอเหรอ
ไหน
อย่าเพิ่งดีใจไป เหตุการณ์ต่อจากนี้คือความทรมานที่สุดที่เคยเล่นมา ไปดูกันได้เลยครับ
โห เออมันไม่ได้มีแค่นี้ไงฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
กูตายช่วยด้วยนะ
มันมีโทเทม ว้า
ที่ไหนอะ
นัดนั่นของกูนะไปไปไป มันไป คุณมีอะไรที่ผมไม่มี
ว้า กูจะเปิดให้ใหญ่กว่ามึงแล้วมาเหยียบหน้ามึง
มึงจะมาเสนอหน้าอยู่ในนี้ทำไมหลายรอบ
กูจะมาเหยียบ เอาไว้
นี่คือ โอเคครับทุกคน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เรา
ไม่เกี่ยวแล้วกูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้วอืม
เข้าประตูไปประมาณสองวีนะครับเราไปดูกันว่า
อืมอืมอืมไม่สนแล้วไม่สนแล้วกูต่อย
นะครับผมนี่คือสิ่ง
เออกูไม่สนแล้วมึงมึงไม่เข้าไม่เป็นไรมึงไม่เข้าไม่เป็นไรกูจะต่อย
กู ไม่พูดอะไรเลยนะ กูจะพูดแค่ว่า เวลาในการ warp portal อ่ะ
ได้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 
แม่งนานกว่าที่เราใช้ชีวิตอยู่ในนี้ เนี่ยเนี่ย warp portal warp สี่วิกูเข้าไปถึงกูตาย
อ่ะ ฮะฮะฮะ
<laughs> โอเค ถ้ากูให้ขนาดนี้ ถ้ากูให้ขนาดนี้มาดิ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 มา
มามา มามา
มา ให้หมดเลยให้หมดนรกเลยมาดิ ให้หมดนรกเลยให้หมดนรกเลยกูให้เอายมบาลมาด้วยมา
มาดิมาดิ
เอามาเอายมบาลมาสู้กูดิเออ
ได้คิ้วเหรอคิ้วเหรอคิ้วเล็กเหรอคิ้วเล็กเหรอคิ้วเล็กเหรอ
ผิวนักหรอผิวนักหรอชีวิต
อืม อืม
ชีวิตนี่ผิวผิวหรอผิวหรอ
อืม มามา
ว้าวว้าวตีฟรีตีฟรีกูตีกูฟรี ฟรีกูฟรีกูฟรีอืม
โอเคกูอุดบนหัวแล้วอุดบนหัวแล้ว
อืม
ตีเลยตีเลย
เฮ้ยเจ็ดอันเจ็ดอัน
เจ็ดอันแล้วเหรอ
ไปกูไปกูออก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 ครบ
ครบแล้วเหรอ
ออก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 
แล้วครบแล้ว ออกข้างไหนวะออกข้างไหนวะไป
ไปไหน
อะไรโอเว่น
โอเคยังรอดอยู่
ย้อน โอ้ยโอ้ย แล้วออกมาแล้วยังออกมายัง
โอ้ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในโอกาสหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมาล้างแค้นในภายหลังนะครับผมถ้า
ไม่
อืม
คลิปนี้นะครับผมถึงถึงทั้งหมด
อืม
สองพัน ไลค์นะครับผมโอเคนะฮะ
อืม ภาพที่เห็นตรงหน้า
ปล่อยอ่ะสม สมมติสมมติกูจะปล่อยเมาส์อ่ะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เอาดิเอางี้มันเหนื่อยคนเดียวเราไม่ได้เหนื่อยเอาดิถ้าเราอยู่นิ่งๆอ่ะ
อันนี้ยิงอ่ะยิงไปเลย
มันเหนื่อยเราเกิดใหม่
ไว้ไว้ไม่
เราก็แค่เกิดใหม่
ไม่มีใครเล่นด้วยไว้ไว้ไว้
แล้วมัน ไม่มีใครเล่นด้วยวายวายอะดิอะดิอะดิ
ไว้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 เออกูไม่เล่นด้วยหรอกไว้ไว้ไว้
วายวาย เอากูแค่กดเกิดอ่ะเอาดิดิอ่ะมีใครเล่นด้วยไหม
ไว้ไม่มีใครเล่นด้วยไว้เล่นอยู่คนเดียวเลยไอ้กระดูก
วายเล่นอยู่กันคนเดียววะ
ไว้ไว้ไว้ไอ้กระดูก
ไอ้กระดูก
อ่ะอะดิอะดิ ไม่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้เหนื่อยไหมนะเหนื่อยเหนื่อย
ไอ้กระดูกไว้เหนื่อยร้องแย
เฮ้ยเหนื่อ่ย อ่ะอ่ะเหนื่อยอะไรอยู่คนเดียวไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะวนไปวนมาอยู่ อะดิอ้าวไปนู่นละ อืม
<laughs>